มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel <laughs> มาวันนี้ ก้อยขมรอบดึกนะครับ ตอนนี้ประมาณตี 3 นะครับ อยากกินนะฮะ เลยแวะซื้อมา มาจัดซะหน่อย ไม่ได้จัดมาหลายวันแล้ว มาจวดกันก่อนนะฮะ เหมือนเดิม ฟิตเย็นๆ นะฮะ 40 ดีกรี ต้องคู่กับก้อยขมนะ ไป จวด ดู น้องเอ้ย ชน ไม่ได้กินเหล้ามาอาทิตย์หนึ่งแล้ว รสหวานกินง่ายเหมือนเดิม ดูหน้าก่อน <laughs> มา ข้าวเหนียวต้วยเลย ไปครับ นี่เลย ร้านเด็ด อร่อย รสชาติดี อร่อย ผักสะระแหน่ด้วย เป็นจานเลยครับ ผัก อร่อย ไป เออ วันนี้ลิเวอร์พูลแพ้ แพ้เชลซีไป 2-1 กินก้อยขมย้ำใจ เซ็งเลย อร่อย ต้องข้าวเหนียวอย่างนี้ นะครับ ไปครับ โอ้ พริกดิ ไม่คนเล็กเลย <laughs> เล็กเกิน ยอด ก้อยขมเนี่ยเนื้อต้องสดนะครับ ถ้าไม่สดเนี่ยไม่เรื่อง ไป ยอด อร่อย ก้อยเดือด มา เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ป๋าบอล channel ไปละ สวัสดี